รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทริปนี้ต้อนรับสู่การเปิด AEC อย่างเป็นทางการกับการท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ประตูสู่การค้า สุดประจิมที่ริมเมย ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชมความงามอารยธรรมสองแผ่นดิน เที่ยวชมวิถีชีวิต ไหว้พระหลวงพ่อทันใจ ช้อปปิ้งริมชายแดน ลิ้มลองอาหารเลิศรส และแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สุดฮิปในแม่สอด ติดตามได้ใน focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go, because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
มิงกลาบาอะอะอะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมวันนี้คำทักทายของเราแปลกไปค่ะ มิงกลาบาเป็นคำทักทายภาษาเมียนมาหมายถึงสวัสดีค่ะ กับรายการ focusthailand ที่วันนี้พาคุณผู้ชมไปเปิดประตู AEC ริมฝั่งเมย ที่อำเภอแม่สอดกันค่ะ ซึ่งแม่สอดนั้นก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตากแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ยังจะเป็นชายแดนไทยพม่าที่มีเสน่ห์ไม่น้อย โดยไม่เพียงขึ้นชื่อเป็นเมืองการค้าชายแดนที่คึกคัก และเป็นเส้นทางเศรษฐกิจตามแนวตะวันออกถึงตะวันตก ซึ่งเชื่อมต่อไปยังเมืองดานังประเทศเวียดนามแล้ว แหล่งท่องเที่ยวของแม่สอดยังมีความน่าสนใจ และไม่ควรพลาดหากได้มาเยือนเมืองตากแห่งนี้ค่ะ การเดินทางสู่แม่สอดปัจจุบันสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย ทั้งทางเครื่องบินและรถยนต์ค่ะ จากตัวเมืองตากมุ่งหน้ามาตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า หรือถนนสายตากแม่สอด ซึ่งมุ่งตรงมายังชายแดนไทยพม่า ในเส้นทางสายนี้มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยค่ะ โดยสถานที่แห่งแรกที่เราจะแวะเวียนไปเยี่ยมชมก็คือตลาดสินค้าเกษตรมูเซอร์ หรือที่เรียกสั้นๆนะคะว่าตลาดมูเซอร์ ตั้งอยู่ริมทางหลวงสายตากแม่สอด ที่นี่เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ค่ะ ผลผลิตที่ว่าก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลย ส่วนผลไม้ที่หลายๆคนเตรียมกำเงินมาซื้อเลย ก็คืออะโวคาโดค่ะ ที่แม้จะลูกเล็กกระทัดรัด แต่ก็หอมมันไม่แพ้อะโวคาโดจากต่างประเทศเลยนะคะ หลายๆอย่างก็เป็นผลไม้นำเข้าจากประเทศจีนบ้างมาขายรวมๆกันนะคะแต่ก็มีราคาคุ้มค่าน่าหิ้วกลับไปกินค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่ชอบไหว้พระในอำเภอแม่สอดเองมีวัดที่มีความสำคัญด้วยกันหลายต่อหลายวัดอย่างวัดไทยสามัคคีบ้านแม่กึดหลวง บนเส้นทางสายแม่สอดแม่ระมาดห่างจากอำเภอแม่สอดเพียงเจ็ดกิโลเมตรจะมีป้ายเขียนไว้นะคะว่าวัดพระเจ้าทันใจหรือวัดไทยสามัคคีนั่นเองค่ะ วัดนี้อยู่ห่างจากทางแยกเพียงครึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ได้แก่พระเจ้าทันใจหรือหลวงพ่อทันใจนะคะเชื่อกันว่าสักการะแล้วจะประสบความสำเร็จความสุขสมปรารถนาสมความตั้งใจอย่างรวดเร็วฉับพลันทันใดอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ และภายในวัดนะคะก็ยังมีพระพิฆเนศไม้แกะสลักอย่างงดงามพร้อมพิพิธภัณฑ์ไม้สลักที่จะเป็นศูนย์รวมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของที่นี่ค่ะ ได้เที่ยวกันไปหลายที่แล้ว คราวนี้ถึงเวลาช้อปปิ้งกันบ้าง แน่นอนว่าหากมาที่แม่สอดแล้วก็ต้องเดินหาซื้อของฝากกันที่ตลาดริมเมยค่ะ ตลาดซื้อขายสินค้าชายแดนที่ตั้งอยู่สุดทางหลวงสายตากแม่สอด ริมฝั่งแม่น้ำเมย หรือที่ชาวพม่าเขาเรียกกันว่าแม่น้ำตองยินค่ะ อันเป็นเส้นแบ่งพรมแดนของไทยและพม่า ตั้งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเมียวดีของพม่าค่ะ และก็อยู่ติดกับสะพานมิตรภาพไทยพม่าอีกด้วย ตลาดแห่งนี้มีสินค้าทั้งของกินของใช้ที่นำเข้ามาจากพม่าและจีนนะคะ หากใครอยากได้เครื่องประทินผิวแบบพม่า เช่นธนาคารที่นี่ก็มีให้ได้เลือกหลากหลายแบบค่ะ ทั้งแบบมาเป็นท่อนเอาไปฝนเอง แบบผง แบบครีมก็เลือกได้ตามใจค่ะ ชานมพม่าที่หลายๆคนติดใจก็หาซื้อได้แทบทุกร้านเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอัญมณีต่างๆ เช่นหยก ทับทิม พลอยสีจากพม่า ซึ่งหากใครอยากได้ของแท้ของดี ก็ต้องอาศัยความเก๋าในการซื้อกันหน่อยเลยค่ะ พักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามีที่เที่ยวแห่งใหม่แบบ adventure ที่สุดในอำเภอแม่สอดมาแนะนำกันด้วย อดใจรอสักครู่ค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
เตรียมพบกับรีสอร์ทใหม่บนเกาะลันตา Banana Beach Resort กับแพ็กเกจสุดคุ้มเต็มอิ่มแบบ สาม วัน สอง คืน เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกิจกรรมดำน้ำดูปะการัง ชมถ้ำมรกต ดูวิถีชีวิตชุมชน ลิ้มลองเมนูพื้นบ้าน มาเที่ยวกระบี่ในมุมที่แตกต่างแบบกล้วยๆ กับ Banana Beach Resort กันนะคะ เที่ยวระนองท่องกะเปอร์ ไปกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่คงความสด ทะเลสวย หาดทรายขาวที่หมู่เกาะกำ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวเล เที่ยวป่าผจญภัยดอยร้อยวิว อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน คิดจะเที่ยวระนองแบบครบเครื่อง คิดถึงระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่า ที่พักสำหรับคนเที่ยวระนอง
ที โอ ที ไอ พี ที วี บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี รวมช่องรายการชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สะดวกด้วย สาม ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่ง
นอกจากการท่องเที่ยวชมตามสถานที่สำคัญสำคัญ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวในอำเภอแม่สอดกันแล้วนั้น แหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เขาถูกสร้างขึ้น เพื่อดึงดูดใจนักท่องเที่ยวก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ที่นี่เลยค่ะสวนน้ำแห่งแรกและแห่งเดียวในอำเภอแม่สอด เอ็กซ์ตรีมวอเตอร์ปาร์ค
สำหรับสวนน้ำแล้วนะคะผู้บริหารนะคะได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอื่นๆจะมีการ จัดหรือก่อตั้งสวนน้ำมาก็เยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็อีกอย่าง ในแม่สอดเองมีพื้นที่ที่กว้างและเข้าในช่วง AEC ด้วยนะคะก็จะมีนโยบายในการจัดตั้งสวนน้ำขึ้นมาเพราะว่าพื้นที่เราก็แหล่งนักท่องเที่ยวเยอะค่ะแล้วก็อีกอย่างบ้านเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยถ้าเข้ามาจากเส้นทางตากอาจจะเจอวงเวียนใหญ่นะคะที่จะเข้ามาในตัวเมืองแม่สอด เดินทางซ้ายมือนะคะซ้ายมือซึ่งเป็นเส้นทางผ่านไปอำเภอพบพระแล้วก็อำเภออุ้มผางนะคะ วิ่งตรงมาเลยก็จะประมาณสามกิโลเลี้ยวขวาก็เจอสวนน้ำของเราเลยค่ะ
ด้วยพื้นที่ประมาณ สิบสี่ ไร่ของ Extreme Water Park ถูกออกแบบจัดวางเครื่องเล่น ทั้งสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ไว้เต็มพื้นที่ ภายในบริเวณนะคะก็ถูกปูด้วยหญ้าเทียมที่ช่วยเพิ่มความร่มรื่นและสบายตา ทุกเครื่องเล่นจะมีชุดเสื้อชูชีพและอุปกรณ์พร้อมการ์ดเพื่อดูแลประจำแต่ละจุดเพื่อความปลอดภัยค่ะ การแบ่งพื้นที่แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วนของเครื่องเล่นเด็กและก็เครื่องเล่นสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่ในสวนน้ำนะคะจะเป็น สระสระส่วนใหญ่ข้างในเนี่ยจะเป็น ระบบ สำเร็จรูปหมดเลยนะคะทุกๆสระจะมี ของเล่นทุกๆสระนะคะ ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นบ่อเด็กนะคะจะมีอยู่ จะมีอยู่สามบ่อนะคะโซนของผู้ใหญ่ก็จะมีอยู่ถึงสี่บ่อรวมกันทั้งหมดข้างในเนี่ยจะเป็นทั้งหมด เจ็ดถึงแปดสระนะคะ โซนใหญ่จะเป็นแบบ The Adventure นะคะแล้วก็เป็นสไลเดอร์ที่มีส่วนสูงประมาณถึง สิบเอ็ด เมตรค่ะในการจัดสระก็จะเป็นลักษณะรูปตัว S นะคะสำหรับบุคคลภายนอกหรือว่าที่เป็นของจัดกลุ่มทั่วไปเป็นกลุ่มสำหรับทางโรงเรียนสามารถ ใช้ในการแข่งขันได้ค่ะ
ที่สวนน้ำแห่งนี้เขาให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะได้สนุกสนานเพลิดเพลินแบบไม่จำกัดเวลาด้วยและความสนุกสนานตื่นเต้นของเด็กๆจึงเต็มที่ทีเดียวค่ะเปิดให้บริการเป็นประจำทุกวันโดยเฉพาะเสาร์และอาทิตย์เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าเรื่อยไปจนถึง สองทุ่มเลยค่ะ
ค่ะโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะคะ เด็กที่มีส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ราคาจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ส่วนเด็กที่มีส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเหลืออยู่สองร้อยบาทค่ะ ก็ยังไงเหมียวขอฝากสวนน้ำด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ เข้ามาเที่ยวแวะชมดูที่สวนน้ำของเรา รับรองสนุกและมันมากค่ะ ราคาเป็นราคาบัตรผ่าน สามารถเสียค่าบัตรผ่านเข้ามาเล่นได้ฟรีทุกสระเลยค่ะ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ
นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคนแม่สอดที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะวันนี้ที่ประตูอาเซียนถูกเปิดออก ทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติ ก็สามารถเข้าถึงความสนุกสนานได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเด็กๆค่ะ พักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเราจะไปลิ้มลองอาหารเลิศรสในแบบของภัตตาคารที่เรียกว่าอร่อยที่สุดในแม่สอดเลยก็ว่าได้ สักครู่หนึ่งค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
เตรียมตัวพบกับที่พัก สาม แบบใน สาม บรรยากาศบนเกาะหลีเป๊ะ ยกขบวนมาทั้งกัทลีบีชรีสอร์ทแอนด์สปาหาดซันไรส์ซันเซ็ตฟอเรสต์รีสอร์ทและ เอ็น ที House ถนนคนเดิน กับห้องพักราคาพิเศษแพ็กเกจสุดคุ้ม ทั้งแบบ สอง วัน หนึ่ง คืน สาม วัน สอง คืน และ สาม วัน สี่ คืน จองวันนี้ใช้สิทธิ์ได้นานถึงสิ้นเดือนตุลาคมค่ะ หลีเป๊ะเกาะในฝันสวรรค์ของนักเดินทาง
เที่ยวระนองท่องกะเปอร์ ไปกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่คงความสด ทะเลสวย หาดทรายขาวที่หมู่เกาะกำ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวเล เที่ยวป่าผจญภัยดอยร้อยวิว อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน คิดจะเที่ยวระนองแบบครบเครื่อง คิดถึงระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่า ที่พักสำหรับคนเที่ยวระนอง
ที โอ ที ไอ พี ที วี บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี รวมช่องรายการชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สะดวกด้วย สาม ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่ง
นอกจากการท่องเที่ยวในอำเภอแม่สอดแล้ว เรื่องราวของอาหารการกินก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอาหารที่ถูกปาก ค่อนข้างจะหายากค่ะ แต่สำหรับที่นี่ภัตตาคาร ป เลิศรส เรื่องอาหารวางใจเขาได้เลยค่ะ ด้วยประสบการณ์อันยาวนานของเจ้าของกับการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบทำให้มั่นใจในความสดและการันตีในความอร่อยได้ทุกเมนูเลยทีเดียว
ไอ้ภัตตาคารปอรสของเราเนี่ยที่เราเปิดเพราะว่าเออเราก็ไปทานอาหารจีนที่อื่นแล้วบอก มันไม่ผ่าน แล้วมันก็เปิดได้ เราก็เห็นโอกาสเอ๊ะเราก็มีตึกมีทำโต๊ะจีนอยู่แล้วเราเราคิดว่าของเราต้องผ่านเราเลย เปิดก็ค่อยเปิดเรื่อยเพิ่มเติมมาทีละหน่อยที่แม่สอดเนี่ย ไอ้มันจะมีแม่กุ้งแม่น้ำที่เข้ามาทางนี้แล้วก็เป็นปลาทะเลตอนนี้มันจะเข้าทางนี้เยอะที่สุดเราจะได้ของสดอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มันเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมาแม่สอดก็คือบนเขา กินกินกุ้งหลังเขา <laughs> ที่มันตัวใหญ่ก็อยู่หน้าสำนักงานเทศบาลห้าร้อยเมตร ตรงสี่แยกไฟแดงหน้าเทศบาลฮะตรงข้ามกับวีคอนโดนะฮะ ถึงเลี้ยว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 ขวาทางหน้าเทศบาลมาห้าร้อยเมตรก็ถึงสำนักงาน ร้านปอรสเรา
ภัตตาคาร ป เลิศรสแห่งนี้ขึ้นชื่อในการบริการด้านอาหารไทยและจีนนะคะ พร้อมบริการรับจัดงานเลี้ยงนอกสถานที่ทั่วประเทศทีเดียวค่ะ โดยบรรยากาศภายในร้านเน้นความโปร่ง โล่ง นั่งสบาย พร้อมโต๊ะเก้าอี้ที่ดูหรู ชั้นบนมีห้องสำหรับจัดเลี้ยงแบ่งเป็นห้องใหญ่และห้องเล็กอีกสองห้อง เหมาะสำหรับกรุ๊ปเล็กและใหญ่ค่ะ
ก็มีอาหารไทยแทรกมั่งนะครับ ถ้าบางทีลูกค้าออเดอร์มาอย่างเป็นพวกน้ำพริกอ่องหรืออาหารไทยแทรกเราก็มี นะครับไม่ใช่ว่าจีนอย่างเดียว เพราะว่าอาหารจีนกินบ่อยๆมันก็เลี่ยน เราก็จะค่อยๆมีเมนูไทยเมนูลาวแทรกมั่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเรา พยายามเน้น ตามความต้องการของลูกค้า แต่ส่วนมากลูกค้าที่มาทานที่นี่มาจากกรุงเทพเขาก็ ยอมรับนะครับว่าโอเคนะของเรา ก็ขึ้นชื่อในอำเภอแม่สอดเพราะมามีที่เดียวที่ว่าจะรองรับแต่ คือพอดีพอดีอ่ะไม่ใหญ่ในอย่างเราทำโต๊ะจีนแล้ว ของเรามีอยู่แล้วมันช่วยได้ระบายออกให้หมดให้ไวสุด เราจะเน้นของสดของใหม่เข้ามาเปิดบริการตั้งแต่สิบโมงเช้าครับจนถึงสี่ทุ่ม ครับปิดครัวสี่ทุ่มนะฮะ
ในส่วนของเมนูที่มาแนะนำกันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านเลยก็ว่าได้ เริ่มต้นที่เต๋าเต้ยหม้อไฟ ปลาจระเม็ดเต่าเต้ย สดๆ ส่งตรงจากทะเลกับน้ำซุปสูตรพิเศษที่ปรุงมาโดยเฉพาะในหม้อไฟร้อนๆ ลวกแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยไม่รู้ลืมเลยค่ะ ส่วนหมูหันสูตรฮ่องกงจานนี้เป็นเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งค่ะ เพราะหมูหันที่นี่เขาทั้งกรุบและกรอบนุ่มเนื้อ ยิ่งทานกับน้ำจิ้มที่เข้ากัน ถูกใจคอคนชอบอาหารจีนทีเดียวค่ะ
Welcome to Thailand.
และกุ้งแม่น้ำราดซอสมะขาม ที่นี่เขาใช้กุ้งแม่น้ำตัวโตมากค่ะ ทอดจนเหลือง ราดด้วยน้ำซอสมะขามสามรสที่ชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำค่ะ
ไป ไปแอวเชียงใหม่ ไปเที่ยวเมืองไป ชมเมืองแม่ฮ่องสอน
ที่นี่ส่วนมากลูกค้าจะติดปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะครับที่นี่นะ ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วแล้วก็ปลาเต่าเต้ยหม้อไฟซึ่งเราจะเน้นเป็นเมนูปลา ก็เมนูกุ้ง กุ้งแม่น้ำพม่านะครับกุ้งแม่น้ำ ซอสมะขามของเราจะขึ้นชื่อ นะครับ ซึ่งลูกค้าที่เขามาเป็นกลุ่มทัวร์กลุ่มอะไรที่เขาดูในเฟซเนี่ยเขาจะตามมาเมนูนี้มากแล้วก็ปูพม่าผัดผงกะหรี่ก็ขอเชิญนะครับท่านแขกที่ท่านอยากจะมาเที่ยวทางแม่สอดนะครับ เดี๋ยวนี้มาสะดวกครับนั่งเครื่องลงมาแล้วก็โทรหาภัตตาคารเราก็ได้เรามีรถบริการรับส่งนะครับแล้วเรารับการันตีเรื่องอาหารว่าสดแล้วก็รสชาติดีนะครับ ซึ่งเราไม่เอาราคานี่ยุติธรรมไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว
อยากลายหนอ ชัยภูมิภูเขียวแก่งคลอ นั่นแหละหนอบ้านฉัน
และนี่ก็เป็นการท่องเที่ยวในอำเภอแม่สอดประตูสู่อาเซียนที่เราจะได้เห็นทั้งวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของทั้งไทยและเมียนมามีอะไรที่คล้ายคลึงกันเอาเป็นว่าหากมีเวลาและก็มีโอกาสก็ลองไปสัมผัสกับอำเภอแม่สอดอำเภอเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และอย่าลืมข้ามไปเยือนจังหวัดเมียวดีรับรองค่ะว่าคุณจะเปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกลเชียวค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทย คุณผู้ชมที่สนใจพักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการของเรานำเสนอไปแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปจองได้ในราคาพิเศษสุดๆ พร้อมชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ที่หน้าแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช focusthailand และอย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
มี full moon party เมืองตราดมีเกาะช้างและเกาะหมาก เกาะกูดนั้นสุดแดนบูรพา สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand. Welcome to Thailand.